โอเคนะครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับก็อยู่กันกับเกมเศรษฐีกับการรีวิว อีเวนต์ประจำวันที่ 4 มีนาคม 2559 แล้วก็เป็นอีเวนต์จี้เครื่องรางมาใหม่นะครับก็จี้เครื่องราง อะไรแผ่นพับเขียนสักอย่าง ก็คือจี้เครื่องรางนี่ครับอุปกรณ์เขียนแบบก็เมื่อเขาสร้างครบ3หลังมีโอกาสไปจุดสตาร์ท 30% นะ โอเคก็เหมือน skill ของอลิสนะครับ skill ของอลิสไว้อลิสอะ โอเคแล้วก็ ที่นี้ก็หาได้จากการ รวมนะครับรวมกับสุ่มนะ ถ้าสุ่มก็มีนะ ผมไม่อยากจะสุ่มอะเพชรเปลืองมากเลย ก็จะเอาไปสุ่มแจ็คพอตซะหน่อยนะครับ โอเคพอเลิกสุ่มแล้ว ว่ามันเปลืองเพชรมากอะเอาอีกทีนึง เนี่ยมันเปลืองเพชรผมมากเลยอะ ก็หาได้จากการรวม A บวก A นะครับ A บวก A นี่คือต้องเป็นโฉนด A นะบวกกับ A ถึงจะมีโอกาสได้ S นะ ซึ่งมันก็ได้ยากพอสมควรอะ ซึ่งจี้ผมไม่มีแล้วอะผมหมดเพชรไป เกือบ เท่าไหร่ครับประมาณ500เพชร500เพชร คิดดูครับ คุณลองคิดดู กับคลิปที่ผมเพิ่งลงไปล่าสุดก็คือคลิป ล่าสุดที่ผมลงไปนี่เป็นคลิปอันนี้ ลงช้าไปหน่อยวันเป็นคลิปของลูกเต๋าใหม่ แต่ผมสุ่มไป300แล้วมันก็ได้มา300คุณคิดดูโคตรเปลืองเพชรอะ มีแล้วก็มีปีลิงด้วย ปีลิงมาอีกแล้วได้100เพชรอีกนะ7ใบโคตรทุเรศอีกแล้ว โอเคแล้วก็มีการเล่นนะเล่นก็ เนี่ย อันนี้ก็แลกได้ อ๋อจริงๆเก็บกล้วย5อันเอามาแลกก็ได้นะครับ กล้วยนี้ก็น่าจะหาได้จากการสุ่มจี้เหมือนกันโอเคแล้วก็มีการเล่นนี่ไง โอเค คลิปนี้ก็ รีวิวกันไม่มากอะไม่มีอะไรมากก็แค่จะมาบอกความสามารถนะก็หาได้ไม่ยากเท่าไหร่นะ โอเคนะก็คลิปนี้ก็ อีเวนต์นี้ก็ผมหาไม่ได้ไงเพราะจี้ไม่มีช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นด้วย รออีเวนต์สุ่มแจ็คพอตมาอย่างเดียวเพื่อหาจี้อะแล้วคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมมากก็คลิปที่แล้วลงช้าก็ขออภัยนะเพราะผมติดธุระจริงๆนะโอเคครับสวัสดีครับชอบกดไลค์ชอบมากกด subscribe นะครับโอเคครับ ไม่มีอะไรพูดแล้ว
จริงก่อน ฉะนั้นใครมีความคิดและโอกาสที่จะฆ่าสปีชีส์ได้ และจัดฉากใส่นายยังไงล่ะ
นี่นายต้องเข้าใจ ฉันช่วยคนที่อันตรายแฮกมาหลายคนแล้วทั้ง CIA KKK แล้วก็แม้แต่ ISIS ก็ตาม
ถ้ากลุ่มพวกนั้นอยากให้นายตายงั้นนายก็ตายไปนานแล้ว แต่นายยังอยู่เราสปีชีส์ไวคือคนที่ไปนอนอยู่ในตู้เก็บศพแล้ว เขาคือเป้า นายคือคนที่โดนใช้
โดนใช้งั้นเหรอ
นายรู้ไหมว่าความหมายของสปีชีส์ไม่เหมือนกัน คำถามนั้นไม่ใช่ใครที่จะทำร้ายนาย แต่เป็นว่าใครกันที่อยากฆ่าเขา มีกฎเกณฑ์อยู่หลักๆที่ใช้เวลาที่เราจะสอบสวนเพื่อหาคนที่มีแรงจูงใจในการฆ่าที่สุด จะมีเชิร์ชลาเฟมมองที่ผู้หญิง พอจะจำได้ไหมว่า